โปรแกรมถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ประจำวันที่ หนึ่ง กย หกสิบแปด การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทย รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึง เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ เอฟ ไอ วี บี มอบหมายให้ประเทศไทย รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกระจายแข่งขันกัน สี่ จังหวัดใหญ่ในประเทศไทย ประกอบด้วยจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดภูเก็ต จังหวัดนครราชสีมาและกรุงเทพมหานครโปรแกรมถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า วันจันทร์ที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สหรัฐอเมริกาพบแคนาดา ช่อง พี พี ที วี ช่อง เอ ไอ เอส Play เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ตุรกีพบสโลวีเนีย ช่อง พี พี ที วี ช่อง เอ ไอ เอส Play สนาม อินดอสเตียมหัวหมาก กรุงเทพ สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย จะเล่นในระบบน็อกเอาท์แข่งขันกันที่สนามอินดอสเตียมหัวหมาก กรุงเทพ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ถึง เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด